คุณสมบัติที่ควรมีของผู้เล่น jungle ที่ดี ซึ่งเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรจะเอาใครก็ได้มาเล่น jungle นะครับ โดยจะมีอะไรบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง ตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะก็เหตุผลที่คุณไม่ควรจะเอาใครก็ได้มาเล่น jungle เพราะตำแหน่ง jungle ถือเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลต่อการชี้กระแสของเกมมันอย่างมาก เนื่องด้วยตำแหน่ง jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่อิสระนะครับ ไปไหนก็ได้ภายใน map จึงทำให้ตำแหน่ง jungle เป็นตำแหน่งที่มีทั้งเงินและเลเวลนำกว่าเลนอื่นๆ ที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นตำแหน่ง jungle เป็นตำแหน่งที่พก skill challenger ที่สำคัญมากๆของเกมอย่าง skill punish ซึ่ง skill punish เนี่ยมีความสำคัญมากๆครับต่อการ fight object ใหญ่ๆเช่นมังกรหรือ dark และความสามารถพิเศษอีกอย่างของ skill punish ใครที่พกมันเนี่ยจะสามารถออก item ป่าได้นะครับซึ่ง item ป่าเนี่ยจะช่วยให้เราฟาร์ม creep หรือ monster ป่าได้เร็วขึ้นกว่าปกตินะครับและที่สำคัญ monster หรือ creep ป่าเนี่ยมันยังให้ EXP หรือเลเวลที่เยอะมากๆ ดังนั้นจะทำให้ผู้เล่นป่าเนี่ยเลเวลนำนั่นเองซึ่งเมื่อตำแหน่ง jungle เนี่ยถึงเป็นตำแหน่งที่ชี้กระแสเกมขนาดนี้เนี่ยหากเราไปนำใครที่ไม่รู้ภาษีภาษาในการเล่นป่าเนี่ยมาเล่นมั่วๆซั่วๆอ่านเกมหรือเดินเกมไม่เป็นฟาร์มช้าฟาร์มห่วยแตกกด punish และ object ไม่เก่งก็การันตีได้เลยว่าเกมพังแน่นอน และคุณสมบัติของผู้เล่น jungle ที่ดีต้องมีอะไรบ้าง ผมได้แบ่งมาดังนี้เลยนะครับต้องย้ำก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับหนึ่งต้องอ่านเกมเป็นนะครับซึ่งการอ่านเกมก็คือการคาดเดาอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นการคาดเดากระแสของเกม ว่ากระแสเกมจะไปในทิศทางไหนตัวอย่างเช่นทีมตรงข้ามเลือกป่าเป็นเอรันดอร์ offlane เป็นโอเมนถ้าดูตามภาษีของตัวละครเอรันดอร์เนี่ยเป็นป่าที่เล่นป่า off เก่งมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เอรันดอร์เขาเนี่ยจะเริ่มมาจบ stomp offlane ทีมเราซึ่งถ้าเราอ่านเกมได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีสองทางเลือกนะครับว่าเราจะเลิกฟาร์มมันจะ offlane รอคอยช่วยซ้อน offlane ของเราที่จะโดนเอรันดอร์ stomp นะครับหรือว่าเราเนี่ยจะเลิกทิ้ง offlane ของเราแล้วไปกดเลนมังกรใหญ่แทนหรือบางจังหวะก่อน dark เกิดทีมตรงข้ามอาจจะส่ง offlane เอาไปแยกดันเพื่อดึงให้ทีมของเราเนี่ยกลับไปกันซึ่งเมื่อเราอ่านเกมรู้อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะหาโอกาสเปิด fight ซะก่อนนะครับเพราะยังไงทีมตรงข้ามเนี่ยคนเขาก็น้อยกว่าซึ่งประโยชน์ของการที่เราอ่านเกมเป็นเราจะได้ตัดสินใจเลือกทำก่อนนั่นเองสองคุณต้องเล่นฮีโร่ป่าให้เป็นหลายๆตัวนะครับเพราะการเล่น jungle เนี่ยมันไม่ตายตัวบางตาเราก็สามารถหยิบฮีโร่ที่สามารถเล่นคนเดียวมาได้บางตาเนี่ยก็ต้องเลือกฮีโร่มาเล่นเพื่อทีมดังนั้นเนี่ยเราต้องเล่นฮีโร่เป็นหลายๆตัวนะครับเพราะฮีโร่ป่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกันเช่นป่า fighter เนี่ยก็จะเก่งมากๆในการ fight มังกรตัวแรกหรือการได้เลน carry หรือป่าประเภท assassin เนี่ยก็เก่งมากๆการไล่ดักฆ่าหรือการเล่นคนเดียวหรือจะเป็นป่า mage ก็มีความสามารถในการกดดันในช่วงต้นถึงกลางเกมได้ดีมากๆนะครับเช่นคิล่าเพหรือตูเลนเพราะในช่วงต้นถึงกลางเกมเนี่ยก็น้อยคนมากๆที่เขาจะออกถอยมาชิ้นแรกนะครับดังนั้นในพวกป่า mage เนี่ยก็จะเก่งมากๆเลยสามต้องเรียงลำดับความสำคัญให้เป็นนะครับท่องความสำคัญของ object ในแต่ละช่วงเวลา เช่นก่อน แปด นาทีเนี่ยก็ควรจะโฟกัสมังกรเยอะๆ หลัง แปด นาทีนะควรจะเน้นไปที่ dark นะครับ หรือจะเป็นการเรียงลำดับความสำคัญใน fight ว่าตำแหน่งไหนของทีมตรงข้ามเนี่ยสำคัญสุด เช่นเราอาจจะเห็นว่า roam ทีมตรงข้ามเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดกับ carry เลือดเต็มหลอด สิ่งสำคัญเราควรจะเอา carry นะครับ ไม่ใช่หันไปตีแทงเพราะเห็นว่าเขาเลือดเหลือน้อย เพราะแทงเลือดครึ่งหลอดเนี่ยบางทีมันเลือดเยอะกว่าเลือด carry เต็มหลอดเองนะครับสี่ก็คือการกด punish ให้มันแม่นนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมล่ะครับว่า punish เนี่ยมีความสามารถในการ last objective ได้ดีมากๆ ดังนั้นหากเรากดได้แม่นกว่าป่าทีมตรงข้ามเนี่ยก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ last object เขาแล้วก็ fight ชนะนั่นเอง ซึ่งวิธีการกด punish ให้แม่นๆเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ไปหาดูได้ และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีอีกเพียบ